สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
วันนี้เรากับซ่องเฮาคือเก่าพี่น้อง
สั่งเจเกาเหลา
สบายดี เอฟ ซี ถูกมองถูกบอนนะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าหัก บ่ว่าเป็นในประเทศหรือนอกประเทศสับกราบสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่เฮือนกับลูกสาว สิไป ได้บักมี่หวานพี่น้อง
มันมีใหญ่
ได้บักมี่หวานได้บักมี่ใหญ่มื้อนี้สิเอาไปฝากภายแน่คิงคำสิไปฝากภายแน่
ไป ไปผักไม่ย่อยแล้วก็ปลาเท
สิไปฝากแม่จอยป้าเทน
น
และก็ลุงบอยอยู่บ้านโนนสูงพี่น้อง บักมี่หวานหวานพี่น้อง
แล้วก็ไปผัก ไปซุย
ผักน้องอีแน่กับน้องดาวพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นนำกันว่า สาวจอยสิอยู่เฮือนอยู่บ่แม่จอยคิงคำสิอยู่เฮือนอยู่บ่ สงสัยบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ดูว่าในใดเนาะ
ก็มันนี่ใหญ่ก็มันนี่ใหญ่นะ
น้องมีใหญ่คิงคำว่ะ ไปให้แม่จอยนะบ่คิงคำ ว่ายคิงคำจะซิมอันยางมันติดลูกยางมันติดนะคะ
อืม
เด
มันนี่ใหญ่
ไปพี่น้อง ไปพบพ่อกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้องอยู่เฮือนแม่จอยเนาะเอาให้แม่จอยก่อนเนาะ พอเฮือนแม่จอยนะสิใกล้กับเฮือนเฮาพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลยระหว่างเฮือนสาวจอยกับเฮือนเฮานะสิใกล้กันส่ำใดพี่น้อง ก็มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
อืม
หลังคาห่างกันบ่กี่หลังคานะพี่น้องประมาณสี่หาหลังคาเฮือนพี่น้อง
ไปลูกมากินหมักหมี่นั่น มากินหมักหมี่น้ำทิ้งคำเยอะ อืม
ใส่ยังให้ปลาลุงเบิ่งดูมักมีหยัง มักมีหยังอันนี้คิงคำมักมีหนัง
มันหนัง
ให้ปลาคิงให้ให้ปลาลุงเบิ่งดู เป็นตาแซ่บคิงคำย่อขึ้นบ่หัน
งอบ่ขึ้น
ฮะ
งอบ่ขึ้น
ย่อบ่ขึ้น อู้กินเป็นตาแซ่บแท้ลูกสาวไปไปไป
อ้าวงานอีสุย งาม อันนี้ห้องกันซีแหละ ห้องถึงเมื่อเขาเรียนอีซีนะแบบ อ่าเขาเรียนอีซีกันเลย ดาว
ทำอะไรกัน
สบายดีป่ะลุงแน่
สบายดี สบายดีป่ะลุงเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
เออตัวมือก็
ใส่
ต้องมีมะพร้าว
ไป
มีมะพร้าวจ้า
นี่เงินไปใส่แหละ
หมักมี่
เออมีมะพร้าว
นี่
เนี่ยมีมะพร้าว
มี่
อ้าวหาคนบ่เห็น
คนหาย เนี่ยหาย
ดูมือกล้องดูมือกล้อง
แล้วพ่อไม่ใช่สนะ
นี่เลย
แม่ มาบักมี่แน่
เขามีมาฝาก จ้า มี มีมาฝากไม่เท่า บัดทุกคน
กระหมักนี่
มีฝากบัดทุกคน
ป้าดูเห็นเป็นกับพี่ว่าจะไปผ่าคุณด้วยแน่
มี เพื่อนรักอยู่โนนสูง
เออ
กับเพื่อนรักอยู่เจสาย
เออ
อากาศซา
ร้อยถ่ายอยู่ป่ะลูก
เอาถ่ายถ่ายให้
จ่อ
ให้เอื้อยถ่ายให้เนาะ
มาพี่มาเอ้ยสิถ่ายมา
อ่าให้เอื้อยถ่าย
โอ้ย น้องน้องคิงคำเอาอันหมักมี่มาให้
อ่า
ป้าป้าวางได้ล่ะ สบายดีพี่น้องนี่แหละร้านสาวร้านสาวคิงได้พี่น้องเอ้ย
ไปละ
ลูกเจ้เก้าเราได้มาส่งหมากมี่ให้ยายเงิงเนาะ
บายดีพะลงเลย
คือมันเป็นตะแพงเถอะวะ
โอ้ยขอให้ เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อนางเด้อให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อให้เจ้าใหญ่ เพียงลุ่มสูงเพียงป้าให้เจ้าหมันเจ้ายืนเด้อนางเด้อ
ไว้ไว้ละก็ไว้แม่นกมือ
อืม
โอ้ย มันเป็นตาเตียวหายแท้เชียดอันเชียดคลิปเดียวบ่ไปทางพูเลยบ่
ฮะเพิ่นเอามาให้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้
เอ อ
เอาไว้ก่อนอีลาก็ทำ
เพิ่นนั่นให้ลูกให้เลี้ยงเด้ออีหลาเด้อ
จบ
ให้มีผู้มาชมคลิปอีหลาเด้อ
เอาอีลาก็ไว้ไว้
อืม
มาเธอเพียงบางใหญ่เนี่ย
เออ มักมีพิงบ้านใหญ่พี่น้องเอ้ย
บางมีนาง เอาสิ
หลานสาวเอามาให้
เออ
เออ
เชียนสิสิพากันไปต่ออยู่ตะไหนบ่
จ้าอยู่นั่นสูงจ้า
เออพอกันต่ออยู่นู่นสูงต่อสิพี่น้องแล้วก็เจ๊ซ้ายน้ำบ่นี่
แมน
เออสิ
แล้วก็สาวจอยน้ำ
สิจัดใช้คลิปเดียวเลยบ่
แมน
เออ
ขึ้นรถ
พี่น้องเอ้ย
อ่า
พ่อพ่อกันอยู่บ้านโน่นสูงพี่น้องจะเชื่อนเช้าจ่อยหรือเชื่อนเทียงเจ๊ซ้ายแดกนะพี่น้องกระทาเบิ่งพี่น้อง
จ้า
ตอนนี้ก็เล่าไปเขาเพื่อนลุงบอย มันเป็นงานลุงบอย ให้อันนั้นนะ
เออแบบจะละ <laughs>
หุ่นอยู่ก็ม่วงคุณ
ถือพวกม่วง เอามีมาฝาก
ใช่หมักมีนะ
เฮ้ยเชียว มานี่เอามักมีมาฝาก มักมีมาฝาก
ให้อันนั้นนะ
เออลูกสาวเป็นผู้ชายกีบให้ อ่าลงไปให้แม่
ก่อนก่อนแม่เกลือไก่ก่อน
เออเดี๋ยวให้แม่แก้ไข
อืม
เปิดกล้องหน้านะ
อะไร
ปูแพ้ปวดเสียอยู่ก็ห่วงไป
ไป
สาแล้วไป
ตอนสิไปหาอัน ลุง ลุงบาย
เอาถือดีๆถือกล้องดีๆ
ยาก
มีหยังมาฝากมันนี่
เออก็ใกล้ก็ปาก
โอ้ยไพ่อะนะ
เอาถ่ายถ่ายเออ
ก็ ก็ถ้าได้ยังมา
อ่าได้ขนมมาฝากมังมี่มาฝาก
อ๋อ เออ
เอาไปถ่ายเหี้ยกู
<laughs> อ่าอีหลา
เออนะ
เอาให้พอถ่าย
ดีนะ
เขาต่อยกันทำมาหากินเนาะ
เออเอา ทิ้งคำ ปฏิบัติการ
อืม
<laughs> มายังมื้อนี่ เอามีมาฝาก
เอาตกลงจะเอาหายอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
เร็วๆลงเร็ว
มันนักเนาะ
บอ
ๆมันหนัก
จะหายอยู่
อ่าเอามีฝากพ่อเสี่ยว
ขอบคุณค่ะลูกสาว จะไปไปอีก
ฮะ แน่ๆโอ้ยเสี่ยวนะเสี่ยวมาถ่าย
สิเมื่อนะบ่
อืม
สิเมื่ออยู่
อ่ามอบให้อืม
จ้า
มอบให้เมื่อโลด เมื่อมอบให้อะไร อืม
ดีจ้า
อะไรพักกันเมื่ออืม
เอาไป จางลงไป
อืม
อีเอียงก็เตรียมจิกอยู่พี่นะเออที่ว่านั่นนะจ๊ะ เขาเยอะนะฉัน <laughs> เอา อืม อืม
เอามา
บัดเมื่อสิเมื่อนำบ่
ดีจ้าขนมมาฝากเอามักมี่มาฝากพี่น้อง
อืม
มี่มาฝากพี่น้อง
อืม ขอบใจด้วยพี่น้องเอ้ย
จ้า
มาใส่อันนี้เนาะ อืม กูอยากหัวเลยพี่น้อง
มันคือมาไล่สี่เสี่ยว
พี่น้อง <laughs> อยากหัว
ไป
โคตรโพเอา
ขึ้นมาให้ยังอันนั้นน่ะ
โอ้ยคุณมาไล่สี่เก่งเลย
อันนี้นี่
สิเมื่อนำบ่
อย่าบางกล้องนะทั้งนั้นนะ
กินข้าวมา
สิเมื่อนำ
เป็นอะไรคนป่วยนะ
สบายดีพี่น้อง
อ่า
โอ้ลืมหอดสบายดีโพดโพ
สิเมื่อนำบ่
หลังจากไปเป็นพยาบาลมาเนาะ แม่มา อุ้ย
มาแต่ปฐมพยาบาล
ปฐมพยาบาลถ้าเป็นศพก็หันแล้วมัน
อ่า
พยาบาลได้ที่ศพนั่นอีก
จ้า
โอ้ย เป็นลมพี่น้องเลยมีแต่เรื่องเนาะ
จ้า
อันพัวเจก็เล่านี่ก็งวด มือห้าสลองกันภายหน้าแรกนี่ก็ปฐมพยาบาล
<laughs>
มือนี่ก็ปฐมพยาบาลอีก
จ้า
เดี๋ยวมันจะได้บุญหลายคัก
<laughs>
อืมขอให้ได้บุญหลายเด้อพอน้องน้ำคิง
จ้าขอบคุณจ้า
ภาษาต่อเฮ้ย
ฮะ
ลงหาแม่เริ่มไปเขินน้ำมง
เมื่อไรเจ
ไปแดกนะ
อ่า
ชักจังหวะเฮ้ย
เออ
คือบทเสร็จหามัน
เนี่ยได้เสียง
ได้หน้าที่ละ
ว้ายพี่น้อง อ่ะเฮ้ยจับเฮ้ย จังเห็นหน้าเอง
เดี๋ยว
อ่ะ
อ่าสบายดีพี่น้องวันนี้มีของมาฝาก เอา ยาให้แม่เสี่ยว ทิ้งข้ามมาให้แม่เสี่ยว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ยอีเจกับเราพี่น้องเอ้ยอีเสี่ยว
มา
อัน ขึ้นลูกสาวมันพี่แล้วตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย มันเป็นตื่นขากลูกผู้นมก็ได้
มีของมาฝาก
อืม ของหมากของแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
บ้านเฮาบ่ได้มีเด้อค่ะเด้อ
แม่น
เบิ่งเฮาก็เหือย่อยเหือหยังพี่น้องเอ้ย
เอามาแต่เซโน่บ่ได้นะมีพี่น้อง
ผูกบ่ได้มาแต่ใกล้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้มาแต่ไกลมามาไกลๆนะ
ขอบใจพอเสี่ยวที่มาส่งถึงที่ถึงบ่อน
จ้า
บ้านแก่งแฮบ
มาแต่บ้านแกงแฮด
ทางใดลูก
เอาบอกแม่ด้วยอยู่ทางไหน
ทางใดตัวหูจักติ ฮะ
อยู่ทางไหนอยู่เซโน่โหแกงแฮด
โอ้เหือแตกเหือแตน
มาฝากเลข
เองนำผ่าบ่เป็นได้เฮ้ยเขาผ่ากันอยู่ได้เฮ้ย
เบย นี่นะ
เขาเอามีดใส่น้ำมันบ่
เออ
น้ำมันพืชน่ะได้
แม่นละ มันยังบ่ติด
เพราะว่าเขาเคยซื้อแต่แบบเขาเห็นเป็นแพ็คกันเลยเป็น
อืม
ขายอันสามสิบบาทสี่สิบบาทนะเด้
อืม
บางซีมข้าวอันวีมันก็ได้พี่น้อง
เอามองดู เป็นจั่งใดแซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> แซ่บจนตาดู
มักมี่หนังเพื่อ
แซ่บจนตาดู
แซ่บจนตาลืม ปีมีละเถื่อด้วยพี่น้องเด้อ
จ้า
บ่ได้มีง่ายเด้ออืม สองผ่านพี่น้องเอ้ย
สองผ่านมากใหญ่
ปักนักตรงนี้นะ เอ็งก็สิเอาเขาอันนะเขาตู้เย็นเมียนกินเฮ้ย
ฝาก ก็กมา แม่ แม่ใหญ่เงื้องแน่ เตียวอยู่โนนสูงน้ำ คนสุดท้ายคือสาวจอย
เออสิพาสะจ่อยวะนี่นะ
<laughs> เออนี่ของสาวจอยอยู่
อืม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  ขอบใจหลายๆเฮ้ยไปหาอีจ่อยต่อเบ้ย
จ้า จ้าจ้า
จ้า
มาเฮือนแล้วพี่น้อง
มันจะเอามาที่มาให้
ไม่เสี่ยวแล้วก็มาเฮือน ลานะแม่กินคำลาป้าลุงนะแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์สังเกตเกาเราส่งในกินคำในเด้อ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วป้าลุง
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง จากนั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊เกาเหลาในเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณลวงหนาพี่น้อง บ๊ายบาย
สบายดีป่าลุง